ที่เขาชอบเลยนะเขาบอกว่ามันใช้ปิดฝ้าดีมากโดยที่แบบมันสะดวกไงอย่างบางทีการปิดฝ้ามันต้องลงแบบอุ้ยรองพื้นไปหนึ่งชั้นแล้วก็อัดแป้งไป่บางทียังฝ้ายังทะลุออกมาเลยแต่เนี้ยมันสามารถแบบบิ้วให้แบบทีเดียวจบแล้วมันแบบปิดหมดเลยโดยที่ยังเป็นงานผิว
ใช ทีเดียวเลย
เบนเองก็เป็นคนที่เปลี่ยนจากแบบเคาน์เตอร์แบรนด์มาใช้แป้งรันเพราะอะไรลูก
ก็เพราะว่าเหมือนทำงานในวงการใช่ไหมคะมันต้องเจอทั้งแสงแดดทั้งมลภาวะแล้วก็ไปเจอกองอย่างเงี้ยฝ้าสปอตไลท์เข้าหน้าเราก็ต้องเลือกสิ่งที่มันดีที่สุดให้กับหน้าตัวเองโดยที่อันเนี้ยมันบางเบา
สี่เบอร์นี่คือยังไงบ้าง
มันเป็นยังไงมันต่างกันยังไง
เบอร์หนึ่งก็คือจะขาวอมชมพูหรือใช้เป็นงานผิวสีหน้าแป้งคือสวยแล้วเวลา
เออ อ๋อมันเข้ากับผิวพอดี
ถูกต้องแล้วจะบอกว่าพับเนี่ยคือพับมันดีมากพับมันนุ่มมากเริ่มต้นจากที่บริเวณใต้ตาก่อนใช้วิธีนี้ถ้าปกปิดเป็นพิเศษเนี่ยเราอาจจะเพิ่มปริมาณแป้งแล้วที่สำคัญคือตัวนี้เวลาเราใส่เนื้อแป้งลงไปที่มันมีความหนาใช่ป่ะสามารถใช้วิธีปาดซ้ำไปโดยที่แป้งไม่เป็นปื้ดเลยแล้วมันก็จะทำให้ผิวมันน่ะ
อืม อ๋อ
bright ขึ้นตลอดเวลาแล้วก็ texture ดูเป็นงานผิว
คือตัวเนี้ยเป็นเอาให้ช่างที่กองทำให้เป็นตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยพอซับแต่ตอนบ่ายตอนเย็นเงี้ยแทบจะไม่ได้เติมเลยแ
เออ
ใช่
ค่เอาทิชชู่ซับๆอ่ะก็คืออยู่ได้แล้ว
มันอยู่เลยใช่
อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ย work เอ้ยแล้วพี่ป้อมแต่งนี้มันช่วยแบบว่ามีชะลอริ้วรอยหรือว่าชะลอ
มันคือบำรุงไป
จริงๆ
เออ
ในตัว
แล้วมันเป็นหัวใจของแป้งตัวนี้เพราะว่ามีพวกสารบำรุงผิวก็คือเป็น skincare powder
อ๋อ เออ
เนี่ยมันถึงบางแล้วก็ยังปกปิดได้แล้วก็ที่สำคัญคือติดแน่นทนนานแล้วก็ไม่ทำให้แป้งแตกระแหงแล้วก็อย่างบางคนนะที่ใช้แป้งที่แบบควบคุมความมันมากๆอ่ะจะสังเกตว่าผิวหน้ามันจะแตกออกมาเพราะว่ามันดูดความชื้นออกจากผิวหน้าเราแล้วก็ตัวนี้มันใส่สารสกัดแบบว่ามีกันแดด
โอ้โห อ๋อ
SPF 30 บวกบวกบวก
อ๋อนี่คือมีกันแดดด้วย
อุ้ยเลิศเลิศ
ชอบอันนี้แหละชอบอันนี้แหละ
มีกันแดดถูกต้องเพราะ
นี่แหละนี่แหละ
เวลาเจอแสง
ฉะนั้นเนี่ยถ้ารีบมากนะหนึ่งเดียวคือกันแดดบำรุงบวกแป้งฝุ่นแป้งอะไรจบในหนึ่งเดียวเลยอาจจะดูเวลา
จบเลยเพราะ
เนี่ยค่ะ
ใช้เนี่ย เนียนแล้วก็ดูเป็นงานผิวไม่มีความหนาเลย
เออว่ะ
texture เนี่ยเวลาโดนไฟเนี่ยมันจะสวยมาก
เขาบอกมีเทคโนโลยีกระจายแสงได้ด้วย
จริง อืม
มีโดยเบลอโดยที่ตาเปล่าอ่ะไม่สามารถจับเห็นได้ว่าทาแป้งหรือว่าลงแป้งหนา
ไว้
ตัวนี้คือแบบดีมากมันช่วยเบลอแล้วก็มีสารสกัดพวก astaxanthin ที่จะทำให้ผิวเราแข็งแรงเพราะผิวเราแข็งแรงเนี่ยมันสามารถปกป้องผิวเราจากพวกฝุ่น
ครับ
PM 2.5 แล้วก็อย่างในเรื่องการใครที่ชอบเล่นโทรศัพท์พวกรังแสง
อืม
blue light ที่ทำให้แบบผิวหน้าเราหมองคล้ำตัวนี้ก็ช่วยได้มี
อ่าอ่าอ่า
อ๋ออันนี้แหละ
วิตามินซีช่วยทำให้ผิวแบบกระจ่างใสใช้แล้วแบบใบหน้าก็คือดีขึ้น
ครับ
แล้วหนูชอบตรงที่มันเหมาะกับผิวคนไทยอ่ะพี่
สว่างขึ้น ถูกต้องก็ออกแบบมาโดยตรง
Run Cosmetic.